สวัสดีค่ะชาวกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ เข้าสู่ Channel นาย tarot พยากรณ์ by ครูเอค่ะ ดิฉันครูเอปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ tarot วันนี้จะมารับหน้าที่ทำนายไพ่ tarot ให้กับชาวราศีกันย์ และลัคนาราศีกันย์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ดวงของคุณชาวกันย์ปักหลังกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไร ดิฉันจะขอเป็นตัวแทนของชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ จับไพ่ tarot สิบใบเพื่อให้ไพ่ได้ส่งพลังงานจากจักรวาลสู่ไพ่ และดิฉันจะทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่ส่งพลังงานนั้นสู่คุณค่ะ มารับพลังงานดีๆกัน มารับกำลังใจกันเพื่อที่จะได้สู้ชีวิตต่อไปค่ะ อย่าหมดหวังสู้ต่อไปนะคะ ชาวราศีกันย์ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะคะ แบบ general reading ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์คนใดคนหนึ่งเท่านั้น เป็นการทำนายแบบทั่วไป โปรดใช้วิจารณญาณในการชม โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ การทำนายจะเป็นแบบ one stop service นะคะ ทุกเรื่องทุกราวอยู่ในคลิปเดียวค่ะ การเงินการงานความรักครอบครัวการเดินทางสุขภาพ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ดิฉันจะทายออกเป็นภาพโดยรวมก่อน แล้วก็แบ่งออกเป็นย่อยๆย่อยๆอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ tarot จะขอเป็นตัวแทนของชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์จับไพ่สิบใบเพื่อขอให้ไพ่ได้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การทำนายเป็นแบบทั่วไปนะคะ ถ้าแต่ว่าถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้ที่ description เรียบร้อยแล้ว เป็นลิงก์ไลน์ของนาย tarot พยากรณ์ by ครูเอค่ะค่ะ ชาวราศีกันย์คะ ใบแรกที่ตัวตนของคุณนะคะ คือไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ห้าเหรียญ เท่าที่คุณเห็นก็คือ ไพ่เสียเงิน ยาจกสองคนเดินไปหิวโหยนะคะ คุณราศีกันมีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายค่ะ จะใช้จะจ่ายอะไร ระมัดระวังคิดไตร่ตรองว่ามันสมควรและมันคุ้มค่ากับการต้องจ่ายไปไหม และใบที่สองนะคะ สภาวะแวดล้อมระวังจะมีเพื่อนมายืมเงิน หรือมีคนรู้จักมายืมเงินนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่ชาวราศีกันนะคะ สิ่งที่คิดจะยังไม่ได้ แต่ไอ้สิ่งที่ได้ ก็ ไม่ได้หวังนะคะ สิ่งที่คิดไม่ได้ สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้หวัง สิ่งที่หวังไม่ได้ สิ่งที่ได้ไม่ได้หวัง เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องครอบครัวนะคะ ต้องปกป้องคอยรักษาผลประโยชน์ของครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ ที่ผ่านมา เรื่องไม่ดี เรื่องร้ายๆผ่านไปละ เกิดการสูญเสีย ตัดไปละ อะไรที่ไม่ดีในชีวิตตัดไปแล้ว เสียสละยอมทิ้งมันไปแล้ว สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ของชาวราศีกันนั่นก็คือความรักค่ะ The Lover มาแล้ว ความรักจะสุขงอม จะพบรัก จะมีรัก จะมีความสุข Lover โรแมนติก ดีเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกัน เอาละค่ะ ชาวราศีกันคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ตัวตนของคุณเป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่ เป็นคนที่มั่นคงนะคะ The Emperor แปลว่าจักรพรรดิ อยู่บนความมั่งคั่งและมั่งมั่นคง คุณ เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ คุณเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง ความมั่นคงในที่นี้ คุณราศีกันบางคนอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน มั่นคงทางด้าน เอ่อ เรื่องของครอบครัว มั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน มั่นคงทางด้านสังคมนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย เอาละ จะมีการติดต่อจากทางไกล มีการสื่อสารจากต่างประเทศหรือทางไกล มีข่าวคราวจากทางไกล มาถึงคุณ ความรักอีกแล้ว ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่คุณคิดเอาไว้ คุณจะได้พบรัก ได้เจอรัก ได้มีแฟน ได้มีคนรัก ความรักของคุณที่ปรารถนาจะสมดังที่หวังไพ่ The Lover ขึ้นในตำแหน่งของความคาดหวังและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นมีเกณฑ์สูงมากที่ชาวราศีกันลัคนาราศีกันจะได้พบรักมีความรักนะคะ และสุดท้ายไพ่ เศรษฐินี การเงินจะดีขึ้นค่ะ การเงินจะดีขึ้น จะมีเงินไหลไหลเข้ามา แต่ไม่ใช่จากการ เสี่ยงโชค หรือการ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เป็นเงินที่ได้มา เช่นเงินจาก ผลกำไรเงินจากมรดกเงินจากส่วนแบ่งเงินจากการทำงาน โบนัสคอมมิชชั่นนะคะเงินที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นเงินที่ค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลยทีเดียวค่ะก็ต้องดีใจกับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะสรุปนะคะชาวราศีกันย์ดวงเด่นของคุณก็คือเด่นเรื่องความรักและเรื่องของการเงินคุณจะได้รับข่าวจากทางไกลและคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะต่อไปดิฉันจะมาเจาะดูเฉพาะเรื่องเอ่อ การเงินโชคลาภการงานสุขภาพการเดินทางและความรักค่ะ One Stop Service ในคลิปเดียวเลยนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะทาง Channel นาย tarot พยากรณ์ by ครูเอเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนการทำนายนะคะ สิบสอง ราศีในทุกๆเดือนจะแบ่งการทำนายออกเป็น สาม ช่วงค่ะ ช่วงแรกนะคะ อี พี หนึ่ง จะเป็นการทำนายแบบ โดยรวมโดยทั่วไปทั้งเดือน แล้วก็ อี พี สอง ครึ่งเดือนแรก อี พี สาม ครึ่งเดือนหลังนะคะ เพื่อให้การทำนายเนี่ยมันครอบคลุมและเจาะลึกมากยิ่งขึ้น เพราะในการทำนายแต่ละครั้งเนี่ยจับไพ่ได้เพียง สิบ ใบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเนาะในชีวิตนะคะ ในแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นก็จะเจาะลึกออกเป็น สาม อี พี นะคะ ก็ติดตามกันไว้นะคะ จะได้มาส่งพลังงานให้กันในทุกๆเดือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ พลังงานจากจักรวาลส่งมาตรงมาถึงหน้าไพ่และดิฉันใช้ประสบการณ์ ยี่สิบห้า ปีในการที่อยู่กับไพ่ทาโร่มาอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกจากจักรวาลส่งถึงคุณรับพลังงานบวกไปให้ชีวิตมีกำลังใจนะคะ เอาละค่ะ เรื่องของ การเงินของชาวราศีกันย์เป็นยังไงคะ ขอไพ่ทำนายและให้คำแนะนำค่ะ คุณจะได้รับผลนะคะ การเงินของคุณเนี่ยจะมาจากผลการกระทำที่ผ่านมาของคุณ ถ้าคุณทำดีมาเยอะแยะมากมาย อาบเหงื่อต่างน้ำทำงานมาทุ่มเทเต็มที่คุณจะได้รับผลนั้นในเร็ววันนี้ แต่ถ้าคุณขี้เกียจคุณไม่ทำอะไรเลยเลย ก็นั่นแหละค่ะ คุณก็ได้รับผลนะคะ การเงินอันว่างเปล่าต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ติดขัดบ้างนะคะ การเงิน อ่ะให้ดาบ เพราะฉะนั้นชาวกันบางคนนะคะ ที่คุณเป็นคนขยันที่ผ่านมาขยันแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่นะคะทำงานหลายอย่างทำงานหลายด้าน คุณจะได้รับผลก็เงินก็หลั่งไหลเข้ามา แต่ถ้าคุณ สร้างหนี้สร้างสินเอาไว้ คุณไม่ค่อยทำงานคุณขี้เกียจคุณก็จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเงินนะคะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องของโชคลาภบ้าง โชคลาภของชาวราศีกันย์โดยเฉลี่ยโดยทั่วไปจะเป็นอย่างไรคะ การทำนายก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชนะคะ ไปบนพื้นดิน ถ้าตกดินดีก็งอกงาม ถ้าตกดินไม่ดีไปตกอยู่บนหินก็ไม่งอก ก็การทำนายนี้อาจจะตรงกับใครบ้าง หรือไม่ตรงกับใครบ้าง ก็เปรียบดังเช่นการหว่านเมล็ดพืชบน ไปบนดินนั่นแหละนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ อะไรดีก็รับไป อะไรที่ไม่ชอบใจก็ปล่อยผ่านไปค่ะ ขอดูโชคค่ะ ขอดูโชคของชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้างคะ จะมีโชคบ้างไหม โชค ว้าว ชาวราศีกันย์คะ The Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตาหมุนมาหาคุณแล้วค่ะ คุณจะโชคดี อืม Queen of Swords นะคะ และ Queen of Wands เอาละค่ะ ไพ่ดีหมดเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์คะ คุณเตรียมตัวรับโชคได้เลยว่าดวงคุณทางด้านโชคลาภคุณจะมีโชคลาภเข้ามา ซึ่งโชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียวนะคะ โชคลาภทางการเงินก็ใช่ โชคลาภทางด้านการเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานก็ได้ โชคลาภทางความรักก็ได้ โชคลาภทางชื่อเสียงก็เป็นไปได้ โชคลาภทางความมั่นคงก็ได้ โชคลาภทางการงาน โชคลาภทางความรักนะคะ เอ่อ ก็พูดซ้ำโชคลาภ โชคลาภปากก็ได้นะคะ อ่ะ คุณกำลังจะมีโชคแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการงานค่ะ การงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอคำทำนายจากไพ่ การงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะให้คำแนะนำว่าอย่างไร จะทำนายว่าอย่างไร การงานของชาวราศีกันย์ ไพ่บอกว่า โอ้ การงานจะมีเรื่องติดขัดนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานแต่ก็ประสบความสำเร็จค่ะ และสุดท้าย ใครที่หางานอยู่คุณจะได้งานใหม่นะคะ คุณมีโชคทางด้านงานใหม่ จะได้รับงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โครงการใหม่ ประสบการณ์ใหม่นะคะ การศึกษา สถาบันใหม่เป็นไปได้หมดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าชอบการทำนายของดิฉันก็กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้มารับพลังงานบวกๆทำนายไพ่สื่อพลังงานบวกให้กันในทุกๆเดือนค่ะ ติดตามข่าวสารได้ด้วยการกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์ถ้าชอบนะคะอ่ะ การเดินทางจะเป็นอย่างไรคะ ว้าว การเดินทางจะมีโชคนะคะ การเดินทางจะเป็นอย่างไร ว้าว มีโชคค่ะ คุณจะมีโชคจากการเดินทาง เดินทางไปไหน ไปเหนือมาใต้ แวะซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ เผื่อจะโชคดีได้โชคจากการเดินทาง อาจจะมีติดขัดสะดุดบ้างนะคะสำหรับการเดินทาง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ดีราบรื่นและมีโชคจากการเดินทางค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะจากการเดินทาง แต่อาจจะมีสะดุดติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะไปล่าช้า หรือว่ามีอะไรขลุกขลักกลางทางนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เกิดการเสียหายอะไรใดๆค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักของชาวราศีกันย์ ดิฉันจะดูโดยรวมก่อนจากนั้นจะเจาะด้วยไพ่ออราเคิลนะคะว่า ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร ความรักของคนมีคู่จะเป็นอย่างไร และความรักของคนที่มี ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร จะมารับพลังจากไพ่ออราเคิล ชื่อว่า Romantic Angel นะคะ เป็นไพ่ที่ดูเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยค่ะ ความรักโดยทั่วไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีกันย์อ่าไพ่ดาบนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหานะ บางคนอาจจะมีการจากเดินจากลากันห่างกัน ไม่ได้เลิกกันนะ แค่ห่างกันเฉยๆนะคะอ่ะแล้วก็และบางท่านก็สมรักนะคะ ก็จะได้พบเจอความรักที่สนุกสนาน ความรักเหมือนกลับมา สิบสี่ อีกครั้ง ได้ออกงานร่วมกัน ได้ไปงานสังสรรค์ร่วมกัน ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ออกไปเจอเพื่อนฝูงด้วยกันนะคะอ่ะนี่ก็เป็นความรักของชาวราศีกันย์ ต่อมานะคะ เดี๋ยวดิฉันจะด้วยไพ่ออราเคิลดูด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไร ขอไพ่ออราเคิลได้ช่วยทำนายค่ะ ความรักของคนโสด ไพ่จะทำนายว่าอย่างไร ความรักของคนโสด ไพ่มาแล้วค่ะ ว้าว โรแมนติกนะคะ ลา past life relationship นะคะสำหรับคนโสดก็คือ you have known each other before เหมือนกับได้คุณจะได้เจอคนที่ เหมือนกับเหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อน แต่จริงๆเราไม่รู้จักกันนะ เราจะได้เจอคนที่พอคุยกันสักพักหนึ่งเหมือนคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมานาน เหมือนมันคลิกกันอะมันใช่นะคะ จะได้เจอคนลักษณะแบบนี้ ความรักของคนมีครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ค่ะสำหรับคนเป็นครอบครัวนะคะ Finances and career นะคะ Financial issue are a factor in your love life right now ก็เขาบอกว่า สำหรับความรักของคนมีคู่นั้นนะคะ ก็จะต้องมีอิทธิพลต่อความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการเงินและการงาน ซึ่งมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของความรักของคนมีครอบครัว มากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ซึ่งมันก็จริงเนาะ คนมีครอบครัวแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ความเป็นอยู่นะคะ ในครอบครัวก็ต้องดูแลในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของอาชีพ ถ้าการเงินดีมั่นคง อาชีพมั่นคง ครอบครัวก็มีความสุขเลี้ยงดูกันไปได้อย่างดีนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ความรักของคนที่มี ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะอ่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอันนี้นะคะ It is safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the biggest energy of all ก็คือให้เปิดใจให้เปิดใจแสดงความรักความปรารถนาซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่เลย เพราะบางครั้งบางทีการที่เราแบบกักกักกันไว้เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนเนาะมันก็เลยตัดสินใจไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมเปิดใจให้กันดูนะคะ เปิดเผยถึงพลังความรักความต้องการของกันและกันมากแล้ว มันอาจจะชัดเจนขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นคำทำนายจากไพ่ Oracle สำหรับดวงด้านความรักของชาวราศีกันย์ค่ะก็ฝากติดตามกันไว้นะคะ ถ้าชอบพลังงานดีๆ ที่ดิฉันอ่านหน้าไพ่สื่อถึงคุณ ก็กดติดตามกันไว้กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ดิฉันลงคลิปนะคะ เดือนหนึ่งดิฉันจะลง สาม คลิปในแต่ละราศี สิบสอง ราศีนะคะ ก็ กดไลค์ให้กำลังใจกันหากชอบนะคะ ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าติดตามกันไว้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ